แคสเปียนสั่งมา อ๋อ ไปนั่งข้างแคสเปียนดีกว่า เพราะว่า แคสเปียนต้องพอใจ ร้อนไหมเนี่ย
อะไรไม่รู้
ไม่ไม่ ร้อนร้อนไหมเนี่ย เฮ้ยเขาร้อนหรือเปล่าวะ ต้องให้ดูแลไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ เออ แต่ถ้าเออ มันคือ เป็นไรหรอ เป็น มันคือการทิ้งทุกอย่างลง ไม่
ร้อนไหมครับ
หรือวิธีการถาม
ร้อนไหม
ร้อนร้อนไหมครับ เอ้ย ร้อนไหม
ร้อนไหม
ร้อนไหม ร้อนไหม กับ ร้อนไหม อันเนี้ยคือ แบวหรือการเปลี่ยนตัวเอง
อ่า ร้อนไหม
แต่ถ้าเป็นตัวเราก็คือร้อนไหม ร้อนไหมครับ ท่านแคสเปียน ร้อนไหม ร้อนเหรอครับ เดี๋ยวผมบีบให้ครับ มันคือพร้อมตลอดเวลา เออ มันไม่ได้เป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะงงไหมเนี่ย
ไม่งงไม่งง
เออ ซื่อไม่ไม่ที่ต้องถามว่างงไหม
ผมยังไม่งง
เพราะว่ากลัวไม่กล้าถาม
กล้า
เออ ซื่อ ซื่อตรง จริงใจ แค่ทำให้เขาพอใจ และเขาจะได้ให้แต่งงานกับโรส อยู่กับโรสคือทำให้โรสรักเรา ตรงเลย direct ไม่อ้อมไม่ค้อม เห็นไหมอ้อม แต่สมมติถ้าเป็นเมย์ชอบ อี สอง เอ้ย อี หนึ่ง พูดอ้อมเพื่อให้ อี หนึ่ง รู้ เขาก็เลยจะมีซับซ้อน แต่เราไม่ซับซ้อนเราตรงเลย ให้โรสชอบ ฉะนั้นไป
อืม
ให้แคสเปียนพอใจไป อืมนี่แหละ
ได้ครับ
อยากลองเดินไหมว่าจะดูเออเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมันมันจากข้างในแหละมา
นั่งแบบแคสอากาเป็นทัศ
ฮะ
นั่งแบบอากาเป็นทัศดิ ไม่
มันนั่งปกติ
นั่งยังไงก็ได้เพราะทีเป็นท่าครูครูก็เลยนั่งอย่างนั้น เออ เนี่ยไม่เออแล้ว เนี่ยไม่เออแล้ว แต่เมื่อวานเออหน่อย
โอ้ดีดีดี
เออ
ได้ได้
อืม
เฮ้ย อะไร
เอาอีกเหรอครับเอาอีกเหรอ อ๋อใช่
อันนี้คือเมื่อเช้าใช่ไหม
เป็นไอ้นี่แป๊บนึง
ไม่ใช่นะ เฮ้ยวาดรูปหน่อยดิปกติชอบ
งานแต่งก็จะเป็น
อย่าน้อยหน้าเราอย่าน้อยหน้าเขา
มาเร็ว
อะไรเหรอ
แล้วแต่มาเร็ว
เออ ยิกขากันไหมเบน เออแม่งเหมือนจะกินแล้วอะ
มีโอกาสตอนเนี้ย จริงๆตอนนี้แต่จริงไม่เคยเข้าห้องน้ำ
แล้ว
ทำอะไร
เขาถามว่าไม่ชอบพี่แม็กหรอ
เออ
พี่แม็กสายตาพี่แม็กดูเจ้าชู้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกดูเจ้าชู้เลยบอกพี่แม็กเจ้าชู้
เฮ้ยดู